เอาละค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนคะ กลับมาพบกับวิชาเทคโนโลยีนะลูกนะ กับครูโบค่ะ เอาละค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันในเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์นำเสนอข้อมูลนะคะอ่ะสืบเนื่องจากคาบที่แล้วใช่ไหมที่คุณครูได้อ่าทำโปรแกรม Microsoft Word นะคะ ให้สำหรับนักเรียนดูว่าในการที่เราจะทำป้ายประกาศนะคะ เอกสารต่างๆนะอ่าเราสามารถที่จะใช้ รูปภาพจากอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์ Google เข้ามาร่วมด้วยนะคะอ่านี่คือวิธีการที่จะเซฟงานนะคะขอโทษค่ะ เซฟรูปภาพ บันทึกรูปภาพนะคะจากอินเทอร์เน็ตมาไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ เราก็สามารถที่จะทำได้ดังขั้นตอนต่อไปนี้ใช่ไหมคะเอาละค่ะ คุณครูมาค้างที่สไลด์ตัวนี้นะ คุณครูให้น้องๆดูว่าการที่เราจะทำป้ายประกาศนะคะเราลองดูนะเราพิมพ์ว่าโรงเรียนนะคะร้านอาหารในโรงเรียนนะคะไปเลือกรูปแบบอักษรนะคะที่เมนูหน้าแรกตัวนี้นะคะเลือกขนาดตัวอักษรใช่ไหมคะเลือกขนาดตัวอักษรนะคะปรับกลางหน้ากระดาษใช่ไหมคะเลือกแบบตัวอักษรดังภาพนี้นะคะฉะนั้นอ่ะก่อนที่จะทำอย่างอื่นเลยนะคะเราควรที่จะใช้เมาส์นะคะระบายแถบนะลูกนะระบายแถบข้อความให้เรียบร้อยนะคะและเราจึงจะสามารถที่จะเปลี่ยนนะคะข้อความนะคะเปลี่ยนรูปค่ะและเมื่อภาพปรากฏขึ้นนะคะอ่ะเราดูนะ เราสามารถที่จะจัดตำแหน่งของภาพตามต้องการได้นะคะเลือกให้อยู่ตรงกลางของกระดาษนะคะอ่าต่อไปนะคะเส้นขอบค่ะเราสามารถใช้เส้นขอบของเอกสารนะคะจะจะทำให้เอกสารของเราดูเด่นขึ้นนะคะซึ่งการสร้างเส้นขอบทำได้ดังนี้ค่ะนะคะเลือกไปที่เมนูเค้าโครงหน้ากระดาษเราลองดูตามภาพนะคะอ่านะคะเลือกไปที่เมนูอ่าเค้าโครงหน้ากระดาษตัวนี้นะคะนี่นะลูกนะแล้วก็อ่าเลือกไปที่อ่าข้อที่สองนะคะเลือกเมนูนะคะเส้นขอบนะคะของหน้าอ่ะไปดูต่อค่ะอ่ะขออนุญาตนะอ่าไปต่อค่ะแล้วเราก็เลือกเมาส์ค่ะคลิกเมาส์นะคะจะปรากฏหน้าต่างดังนี้นะคะดังภาพนะลูกนะอ่าน้องๆดูใกล้ๆนะคะดูขยายภาพดูใกล้ๆอย่างนี้นะคะอ่ะมีเส้นขอบนะลูกนะเส้นขอบให้เราเลือกดูมากมายเลยนะคะอ่าเราต้องการเส้นแบบอ่าเส้นประเส้นที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะอ่ะปรับเส้นตรงนี้ได้นะคะอ่า นะลูกนะ นี่คือการปรับเส้นนะคะ ความกว้างของเส้นนะคะอ่ะทีนี้มาดูต่อค่ะ อ่าเราจะเลือกเป็นงานศิลปะก็ได้นะคะ เป็นงานศิลป์อ่ะคลิกไปเลือกปุ่มตามนี้เลยค่ะอ่านี่ไงปรับขนาดของอ่างานของศิลป์นะคะอ่า ดังรูปเลยนะคะอ่านี่งานศิลป์อยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะอ่ะข้อที่หนึ่งคลิกเมาส์เลือกงานศิลป์ค่ะ ปรับขนาดของงานศิลป์ได้ด้วยนะคะ เราก็จะได้อ่าขอบกระดาษที่เป็นรูปศิลป์นะคะ ต่างๆเห็นไหมคะ ดังภาพนี้นะลูกนะ จะออกมาก็สวยงามอย่างนี้ค่ะ อ่านี่ไง สวยไหมคะอ่าเป็นรูปแอปเปิลนะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็อ่าทำการบันทึกไฟล์นะคะ คลิกไปที่เมนูแฟ้มนะคะ เลือกบันทึกเป็นค่ะนะคะอ่าจากนั้นเราก็ไปเลือกไดรฟ์ที่จะเก็บงานของเรานะคะอ่าว่าเราที่จะเอาไว้ตรงไหน อ่าต่อไปในการทำเอกสารนะคะ เราสามารถเลือกรูปแบบเค้าโครงหน้ากระดาษได้อีกด้วยนะคะอ่าเราต้องการตั้งหน้ากระดาษนะคะให้เป็นอะไร เอ สี่ นะคะอ่า เอฟ สี่ อ่ามีความกว้างเท่าไหร่นะคะ เราสามารถที่จะวัดในกระดาษของเราและเรามาปรับค่าได้นะคะ อันนี้เป็นในเรื่องของเค้าโครงหน้ากระดาษค่ะ อ่ะน้องๆคะช่วยคุณครูคิดหน่อยนะ คิดวิเคราะห์ค่ะ และเราจะร่วมกันตอบคำถามค่ะ อ่ะเพื่อนๆดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งว่าอย่างไรเอ่ย ให้เพื่อนๆนะคะ อ่ะตอบคำถามนะลูกนะ ถ้า เพื่อนๆนะคะนักเรียนต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับปลากัดนะคะไทยอ่ะเราจะค้นหาข้อมูลอย่างไร อ่ะคุณครูมีตัวอย่างนะคะ อ่ะเช่นสอบถามผู้เชี่ยวชาญนะคะในการเลี้ยงปลากัดโดยตรงเลย นะคะ อันนี้เป็นแนวการตอบนะลูกนะอ่ะลูกมาคิดข้อที่สองต่อค่ะ อ่ะถ้าเพื่อนๆหรือถ้านักเรียนต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศของจังหวัดอุดรธานี จะค้นหาข้อมูลอย่างไร นะจะค้นหาจะค้นหาข้อมูลอย่างไรคะ อ่ะคิดค่ะลูก ข้อที่สามถ้าเราต้องการที่จะทราบข้อมูลเกี่ยวกับการทำบัวลอย จะค้นหาข้อมูล อย่างไร นะคะอ่าลองคิดวิเคราะห์ดูสิลูก อ่ามาอีกค่ะข้อที่สี่ ถ้าเพื่อนๆต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลโลก อ่าเราจะค้นหาข้อมูลอย่างไรดีที่จะให้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับ ฟุตบอลโลกใช่ไหมคะ ห้าค่ะถ้าต้องการทราบเกี่ยวกับการเล่นกีตาร์ล่ะ นะคะจะค้นหาข้อมูลอย่างไร อ่ะนะคะ ให้น้องๆจดโจทย์เนี้ยนะคะ ลงไปในสมุดนะคะ ให้น้องๆจดโจทย์นี้ลงไปในสมุดค่ะ สมุดวิชาเทคโนโลยีค่ะ แล้วลองฝึกหาข้อมูลดูสิคะ ลองฝึกหาข้อมูลค่ะ อ่ะทำในสมุดนะคะ อ่าทำในสมุดจ้า นะคะ ลองดูนะว่าห้าข้อนี้นะคะ เราจะหาข้อมูลได้อย่างไร ในข้อที่หนึ่งนี้นะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้แล้วเห็นไหมคะ น้องๆก็สามารถที่จะลอกตัวอย่างตามนี้ได้นะคะ อ่า ดูซิว่าน้องๆจะมีแนวการตอบอย่างไรบ้างนะคะ เหลืออีกสี่ข้อที่น้องๆจะต้องอ่ะตอบเองนะคะ ลองลองทำดูในสมุดค่ะ อ่ะ เป็นยังไงบ้าง ทำได้ไหมคะ นะ อ่ะ สำหรับวิชาเทคโนโลยีวันนี้นะลูกนะ คุณครูก็มีเนื้อหาสาระแค่นี้นะคะ อ่ะ ฝากไว้ให้ทำในสมุดนะคะ กลับมาพบกับเทคโนโลยีใหม่ได้ในคาบหน้า สัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ